Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็วันศุกร์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MBA Weekly นะครับ วันนี้เนี่ยอยากจะมาชวนคุยเรื่องประโยชน์ของการเรียน MBA พอฟังแบบนี้หลายคนบอกโอ้ยอาจารย์พูดหลายรอบแล้ว ประโยชน์ก็ได้ความรู้ได้ network ได้เรื่องของการฝึกทำจริงอะไรเงี้ย ใช่ครับ ถ้าเกิดผมพูดอันนั้นมันก็จะซ้ำแต่วันนี้อยากจะมาชวนคุยประโยชน์ที่เราอาจจะคิดไม่ถึง หรือเราอาจจะมองข้ามในการเรียน MBA โดยเฉพาะการเรียนแบบ Part Time นะ MBA ธรรมศาสตร์ก็เป็นหนึ่งใน MBA ที่เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเนาะลองมาดูกันครับว่าเวลาเราเรียน MBA แบบ Part Time เนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรที่ซ่อนอยู่นะสำหรับผมเนี่ยผมใช้คำว่ามันเป็นสิ่งที่เราอาจจะมองข้ามหรือว่าอาจจะเป็นศักยภาพหรืออะไรต่างๆ ที่เรานึกไม่ถึงแล้วกันเนาะแล้วมันจะได้ไประหว่างที่เราเรียนนะครับ ข้อแรกนะเชื่อไหมครับว่าการเรียน MBA โดยเฉพาะการเรียนแบบ Part Time ที่เราเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเนี่ยมันจะเป็นการเรียนที่ทำให้เราค้นพบ hidden potential เรา ศักยภาพที่ซ่อนอยู่ของเรา ผมบอกได้เลยนะฮะคนส่วนใหญ่แล้วกันนะครับ การเรียน MBA แบบ Part Time เนี่ยน่าจะเป็นครั้งแรก ๆ ของชีวิตเราเลย ไม่ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยที่เราเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย เพราะว่าปกติคนเรียนปกตินะทั่วๆไปก่อนนะ มันก็มีแหละ ตอนเราเรียนตั้งแต่ประถมมัธยมปริญญาตรี เรามักจะเรียนอย่างเดียว ซึ่งถ้าตอนนั้นใครยังจำความรู้สึกได้บางคนก็โอดครวญแล้วนะโหเรียนหนักจังเลยเหนื่อยจังเลยนะ เสร็จแล้วคุณก็เรียนจบแล้วคุณก็ไปทำงาน ตอนทำงานน่ะคุณก็ทำงานอย่างเดียว บางคนทำงานมาเป็น 5 ปี 10 ปี ก็ทำงานอย่างเดียว แล้วคนที่ทำงานก็โอดครวญเหมือนกันโหงานหนักอยากกลับไปเรียนจังเลย แล้วก็จะถ้าใครเจอรุ่นน้อง พอรุ่นน้องหรืออาจจะเป็นรุ่นลูกก็ได้นะ บอกว่าเนี่ยเรียนหนักจังเลยก็บอกว่าเราที่ทำงานก็จะบอกว่าโหยเดี๋ยวทำงานแล้วก็จะรู้ แต่เราอ่ะไม่เคยทำทั้งสองอย่างพร้อมกันเลยนะนี่เป็นครั้งแรกที่เราจะได้ทำทั้งงานแล้วทั้งเรียนไปด้วย ซึ่งเวลาเราทำแบบนี้มันแปลว่าอะไรครับ เราต้องคือบางคนไม่เชื่อเลยด้วยซ้ำว่าเราจะทำได้อะเพราะว่าตอนทำงานอยู่ก็บอกว่าแค่งานให้เสร็จเนี่ยก็เหนื่อยแล้วแทบจะไม่มีเวลานอนแล้ว แต่พอมาเรียน MBA แบบ part time เนี่ยมันไม่ใช่แค่งานไม่เสร็จไม่มีเวลานอนนะ มันจะมีเรียนแล้วมีงานของสิ่งที่ต้องส่งด้วยในการเรียนอะ แต่เชื่อไหม หลายคนผ่านมันไปได้ครับ ผมเคยคุยกับศิษย์เก่า เชิญศิษย์เก่ามางานประถมนิเทศ เขาใช้คำนี้ฮะ เขาบอกว่า MBA ธรรมศาสตร์เนี่ย มันทำให้เขาพบร่างทองของตัวเอง ผมชอบคำนี้นะ คือเขาไม่เคยรู้ว่าตัวเขาอะแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ เขาไม่เคยรู้ว่าตัวเขาเนี่ยมีศักยภาพที่ซ่อนอยู่ขนาดนี้ บางคนย้อนกลับไปคิดว่าฉันทำลงไปได้ยังไงในเมื่อฉันก็งานยุ่งมากๆ แล้วฉันก็เรียนแล้วก็เรียนที่ธรรมศาสตร์ก็บอกไปหลายรอบแล้วว่า เรียนหนักนะ งานเยอะนะ บางคนบอกว่าจบไปแล้วพูดทำนองนี้เลยนะครับ ผมก็ไม่ได้บอกกับว่าจะต้องเป็นความเห็นของทุกคนนะ บางคนอาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้เขาบอกว่าผมเรียนจบที่ MBA ธรรมศาสตร์เนี่ยผมไม่กลัวงานหนักอีกต่อไปละ คือมันไม่มีอะไรหนักกว่านี้อีกแล้ว นอกจากเขาไม่กลัวแล้วเขามีอาวุธหรือเขามีความรู้ติดตัวไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่มีข้ออ้างแล้วว่าจะไม่ทำอันนู้นจะทำอันนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยมันเหมือนกับไปเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง นั้นผมว่า hidden benefit หรือว่า ประโยชน์ที่เราอาจจะมองข้ามเนี่ยก็คือการพัฒนาศักยภาพ ที่เราไม่เคยรู้ว่าเรามีไอ้พวกพัฒนาความรู้อะไรพวกนั้นนะทำอยู่ได้อยู่แล้ว แต่ว่านี่คือแบบมันเหมือนเป็นความแข็งแกร่งภายในเรา พอเราผ่านสิ่งเหล่านี้มาได้เราจะภูมิใจในตัวเอง กึ่งๆนะผมก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นแบบนั้น กึ่งๆเหมือนวิ่งมาราธอนเนี่ยคนที่มองคนวิ่งมาราธอนจะรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกวิ่งอะไรตั้ง42 กิโลเมตร มันทำไม่ได้หรอก แต่วันที่เราได้ไปฝึกเราได้ทดลองทำแล้วเราวิ่งได้ เราก็จะภูมิใจคล้ายๆกัน แต่นี่มันเป็นการวิ่งมาราธอนในเวอร์ชั่นของการเรียน เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย อันที่2นะ เวลาคุณเรียนเนี่ย คุณจะเริ่มคิดว่าเฮ้ยจริงๆเรื่องความฉลาดมันไม่ใช่ปัจจัยเดียวนะ ที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ บางทีเราจะเริ่มเห็นว่าคนที่ดูตอบแล้วแบบ คำพูดดูฉลาด มันอาจจะใช้ไม่ได้นะ บางทีเราจะต้องมี คือผมใช้คำว่านอกจากความฉลาดทางวิชาการแล้วอะมันจะมีความเฉลียวด้วย มันมี ถ้าบอกว่า book smart มันก็มี street smart ใช้คำนี้ดีกว่า book smart คือแบบฉันรู้ทักษะ ฉันรู้เทคนิค ฉันรู้ทฤษฎีหมด นั่น book smart แต่ MBA อ่ะผมรับประกันผมไม่รู้นะที่อื่นเป็นไง แต่ถ้าที่ธรรมศาสตร์เนี่ยคุณ book smart อย่างเดียวคุณไม่จบหรอก คุณต้อง street smart ด้วย street smart ก็คือคุณสามารถ apply ได้ คุณสามารถเจอปัญหาเนี่ย คือมันไม่ใช่ว่าต้องท่องมาสอบว่า 1 2 3 4 5 คืออะไรไม่ใช่ เขาโยนเคสให้คุณแล้วเป็นคุณคุณจะทำยังไง แล้วการตัดสินใจที่ดีคุณจะพบว่ามันต้องมี trade-off นะ มันไม่มีดี perfect ในทุกด้านหรอก ถ้าได้อันนี้มันต้องเสียอันนี้คุณยอมแลกไหม จริงๆแล้วคุณจะเจอสิ่งเหล่านี้ตลอดเวลาครับ มันทำให้คุณได้ ทั้งฉลาดและเฉลียว ทั้ง book smart แล้วก็ street smart ก็คือเก่งทั้งเชิงทฤษฎี เก่งทั้งเชิงปฏิบัติ สิ่งนี้คือสิ่งที่คุณจะค้นพบ ถ้าคุณไม่ได้เรียน คุณก็อาจจะค้นพบได้ แต่ว่าบางทีเราไม่รู้มัน random บางทีชีวิตมันก็ ปัญหามันก็เข้ามา โดยที่คุณก็อาจจะต้องเจอแล้วก็เครียดแล้วก็ทำแล้วคุณก็ไม่ได้ถอดบทเรียนมันออกมาว่า เนี่ยปัญหานี้เราผ่านมาได้เราได้บทเรียนอะไร แต่ว่าอย่าง MBA มันมีความตั้งใจที่จะโยนปัญหาบางอย่างให้คุณ เคสบางอย่างให้คุณ เพื่อให้คุณได้เรียนรู้บางเรื่อง คืออาจารย์ที่สอนเนี่ยเขามีเจตนาอยู่แล้วครับว่า ให้งานอันนี้เพื่ออะไร ให้งานนี้เขาหวังว่าคุณจะได้เรียนรู้อะไร อันที่ 3 ครับ คุณเรียน MBA นะ โดยเพราะไม่จะอันนี้อาจจะเป็นทั้ง part time และ full time เนี่ย บางทีแล้วเนี่ยคุณจะพบว่าปัญหาขององค์กรไม่ได้อยู่ที่คนไม่เก่งอย่างเดียวนะ ผมไม่ได้บอกคนไม่เก่งไม่เป็นปัญหานะ แต่ก่อนเรียนเนี่ยหลาย ๆ คนเชื่อว่า โอ้ย มันเป็นเพราะไอ้นี่ไม่เก่ง เป็นเพราะไอ้นั่นไม่เก่ง แต่จริง ๆ แล้วอ่ะสิ่งที่ MBA สอนคุณเยอะมากคือระบบครับ อ่ะผมยกตัวอย่างนะผมสอนเรื่อง KPI เนี่ย KPI เนี่ยบางคนบอกไม่ได้ไม่ work เลย เพราะว่าคนออกแบบมันห่วย มันเป็นเพราะว่าคนใช้เนี่ยไม่สนใจ คือเราโยนคนหมด ผมพูดอีกทีนะ คนมีส่วนใช่ แต่บางทีเนี่ยที่ KPI ไม่มีคนสนใจหรือมีคนต่อต้านเนี่ย เพราะระบบ incentive ระบบผลตอบแทนมันไม่ลิงก์กับ KPI มันไม่ตอบโจทย์ KPI คุณวัดเรื่องนึงแล้วคุณจ่ายโบนัสด้วย criteria อีกอันหนึ่งอย่างเงี้ย มันคือระบบนะ ทีมงานเนี่ยไม่เข้าใจกันเลยเนี่ย คนไม่ทำงานเป็นทีมไม่เป็นบางทีมันไม่ใช่คนทำงานเป็นทีมไม่เป็นนะ โครงสร้างของทีม ลักษณะการ แจกงาน การบังคับบัญชา จำนวนคนในทีม พวกนี้ระบบหมดเลยนะ MBA จะสอนคุณทั้งเรื่องคนนะ แล้วก็เรื่องระบบ เราจะได้เข้าใจว่าบางทีมันไม่ได้พลาดที่คน บางทีมันที่ระบบ เนี่ยเด็กสมัยนี้ไม่อดทนเลย เอาแต่ลาออกทำงานนิดเดียวก็เหนื่อยละลาออกอีกแล้ว จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของความไม่ยุติธรรมของระบบการจ่ายผลตอบแทนหรือเปล่า มันเป็นเรื่องของความไม่ยุติธรรมของ ระบบการประเมินผลหรือไม่ สุดท้ายเนี่ยนะ MBA สอนให้คุณรู้รอบ รู้ทั้งคน รู้ทั้งระบบ คนเรื่องของคนนะผมคิดว่าเราบ่นกันเป็นประจำอยู่แล้ว สังเกตเวลาเราบ่นเรื่องงานเน่ย เราจะบ่นเรื่องคนมักจะเป็นแบบนั้น ซึ่งผมก็บอกอีกทีว่าก็ไม่ได้แปลว่าเรื่องคนเป็นเรื่องที่ไม่ควรบ่น แต่ว่า เรามักจะละเลยระบบ เปลี่ยนคนก็ไม่ค่อย work นึกถึงอันนี้ต่อยอดไปนิดนึงนะ นึกถึงทีมฟุตบอลบางทีมกันแล้วกัน เปลี่ยนโค้ชมาไม่รู้กี่รอบก็ไม่เห็นจะ work เลย เปลี่ยนนักเตะมาไม่รู้กี่คนจนเปลี่ยนหมดทั้งทีมแล้วก็ยังเห็นเละเหมือนเดิม บางทีมันไม่ใช่คนนะ บางทีมันคือระบบบริหารจัดการในสโมสรหรือเปล่า ที่มันผิดพลาดอะเราอาจจะต้องกลับมาดูตรงนี้ด้วยนะ MBA สอนให้คุณดูแบบนี้ อันที่ 4 นะ ที่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่คุณน่าจะได้ไป บางทีเราไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้นะ คือเวลาเรียน MBA เนี่ย ถ้าใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวแปลเป็นไทย มันจะทำให้เรา humble ครับ humble แปลเป็นไทยตรงตัวคืออ่อนน้อมถ่อมตน มันจะทำให้เรารู้ครับว่าเราไม่ใช่ซูเปอร์แมนหรอก เราไม่ได้เก่งกาจทุกเรื่องในทุกด้านหรอก คุณจะคือคลาส MBA เนี่ยเป็นคลาสที่ผมชอบเพราะว่าคุณจะเจอคนเก่งแต่ละด้านไม่ค่อยเหมือนกันเนี่ยถ้าคุณไปเรียนแบบคลาสที่ทั้งคลาสมีแต่วิศวกร แล้วคุณไปเรียนสมมุติว่าปริญญาโททางด้านวิศวกรเนี่ยวิศวกรรมเนี่ยคุณอาจจะเจอวิศวกรแล้วคนเก่งมันก็จะเป็นการเก่งทางด้านวิศวกรรมอย่างเดียวอะแต่ MBA คุณจะเจอวิศวกร คุณจะเจอหมอ คุณจะเจอเภสัช คุณจะเจอนักวิทยาศาสตร์ คุณจะเจอนักแปลภาษา คุณจะเจอพยาบาล คุณเจอเกือบทุกอาชีพครับ เอางี้ดีกว่า แล้วคุณจะรู้ว่าโลกมันกว้างมากครับ คุณจะไม่ได้เก่งทุกเรื่อง คุณอาจจะเก่งคณิตศาสตร์มากนะ แต่คุณจะเห็นคนอีกคนหนึ่งเป็นเทพของการ present เฮ้ยทำไม present เก่งขนาดนี้วะ แล้วคุณก็จะเห็นอีกคนนึงเป็นคนที่มี imagination ดีมาก มีจินตนาการสูงล้ำมาก เฮ้ย คิดได้ไงแบบเนี้ย แล้วคุณก็จะเจอคนที่ละเอียดมากๆ แบบลงรายละเอียดทศนิยมอันดับที่ 2 ได้แม่นเป๊ะไม่พลาดเลย คุณจะเจอแบบนี้ตลอดเวลาครับ ซึ่งผมว่าอันนี้มันเป็น hidden gem gem ก็คือแบบเป็นเพชรที่มันซ่อนอยู่ ไม่มีใครเก่งในทุกเรื่องทุกอย่าง คำนวณก็เก่งทุกอย่างอัจฉริยะหมดไม่หรอก แล้วสิ่งที่คุณเจอแบบนี้เวลาทำให้คุณ humble นะ มันสอนคุณว่า จริงๆแล้วการร่วมมือกันทำงานดีกว่าการเอาชนะกันครับ เราไม่จำเป็นต้องชนะกันเลยครับ อีโก้ที่คุณอาจจะมีว่าฉันน่ะ math เก่งทั้งหมดเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องไปท้าแข่ง math กับใคร แล้วก็พออีกคนนึงก็ท้าแข่ง Presentation กันไม่ใช่ คุณจะเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย เรามาร่วมมือกัน ผมคำนวณตรงนี้ให้คุณ คุณ present ให้ผม เฮ้ย เราเป็นทีมที่เจ๋งมากนะ แล้วไม่จำเป็นต้องมีใครเด่นกว่าใครครับ อีโก้ที่แต่ละคนมีก่อนหน้านี้ว่าฉันเก่ง ฉันเทพ ฉันเจ๋งเนี่ย มันจะถูกแทนด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่า ถ้าเกิดเราเอาเรื่องนี้มาเอาความเก่งของฉันเรื่องนี้มาผสมกับความเก่งของเธออีกเรื่องนึง มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ซึ่งบอกให้นะครับว่าทักษะนี้คือทักษะของผู้นำนะครับ ผู้นำมันคือคนที่สร้างความร่วมมือ ผู้นำไม่ใช่คนที่เก่งในทุกเรื่องนะครับ จะหาคนเก่งมาทำงานร่วมกันได้อะ MBA เนี่ยเรียนไปมันจะสอนให้คุณรู้จักสิ่งเหล่านี้นะครับ อันที่ 5 ครับ MBA สอนอะไรครับ ที่เราอาจจะมองข้ามไปครับ เขาจะสอนว่าชีวิตเรานะชีวิตที่ดีของเราเนี่ย บางทีไม่ต้องรีบเร่งครับ ถามว่าทำไม MBA สอนแบบนั้นนะ คือคุณเร่งไม่ได้ไง งานคุณก็เร่งเรียนคุณก็เร่งครอบครัวคุณก็ต้องทำให้ดีสุขภาพก็ดี คือคุณพยายามทำทุกเรื่องเป็นเลิศ 100% เต็มหมดเนี่ย คุณจะทำไม่ได้เลย สุดท้ายเนี่ย MBA เนี่ยมันจะสอนให้คุณ balance ชีวิตได้ครับ จุดไหนที่น่าจะต้องพอ จุดไหนที่เป็นสิ่งจำเป็นที่คุณต้องทำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับมัน MBA สอนธุรกิจนะ แต่จริงๆมันเหมือนสอนชีวิตด้วยนะ เวลาคุณได้ทำอะไรที่เต็มพลังของคุณเต็มความสามารถเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าทุกอย่างต้อง trade off ช่วงนี้งานหนัก คุณอาจจะต้องผ่อนเรื่องเรียนบ้าง แต่ไม่ได้ทิ้งไป ช่วงนี้เรียนหนัก คุณอาจจะต้องหยุดเรื่องงานบ้าง ไม่นับเรื่องครอบครัวเรื่องสุขภาพ เฮ้ยช่วงนี้อาจจะไปหาแฟนน้อยนิดนึง แต่ว่าคุณก็ต้อง balance ไม่ใช่ทิ้งเขาไปเลย ช่วงนี้อาจจะเจอคุณพ่อคุณแม่น้อยนิดนึง แต่บางช่วงคุณก็ต้องใช้เวลากับเขาเยอะนิดนึง เรื่องงานก็ต้องผ่อน เรื่องเรียนก็ต้องผ่อน สุขภาพอีก คือคุณก็ต้องดูแลสุขภาพ แต่ว่าไม่ใช่ว่าโหคุณจะต้องไปออกกำลังกายวันละ3ชั่วโมงทุกวันอะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้มีเวลาให้คุณทำขนาดนั้น บางอย่างทำแค่ good enough พอละ จุดตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่คุณหยุดแล้ว คือมีคนบอกว่ามันคล้ายๆกับการ juggle juggle ก็คล้ายๆโยนลูกบอลหลายลูกบนอากาศนะคุณต้องคอยประคองไม่ให้ลูกบอลมันตกอ่ะ อีกอันนะครับ การเรียน MBA เนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำเยอะมากคือการ discuss discuss คือการอภิปราย อาจารย์น่ะเขาจะมีเคสให้ นอกจากความรู้ที่คุณจะได้จากการอภิปรายแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้คือทักษะการฟังครับ จริงๆนะครับ ถ้าคุณไม่ฟังคุณเอาแต่พูดเนี่ย point ที่คุณพูดข้อ1นะอาจจะซ้ำกับคนอื่นที่เขาพูดมาแล้ว ข้อ 2 มันอาจจะไม่ตรงประเด็น เพราะคุณไม่ฟังใครเลย แล้วเคสนะผมบอกเลยนะ ไม่มีคำตอบเดียวครับ คุณจะเริ่มเข้าใจมุมมองของแต่ละคนที่แตกต่างกับคุณ คุณอาจจะเห็นไปทางซ้ายแต่เขาเห็นไปทางขวา แล้วมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องทะเลาะกันด้วยนะครับ คุณจะเริ่มว่า อ๋อ ผม get เหมือนกันเว้ย ที่เขาบอกว่าไม่ควรทำอันนี้เพราะอะไร ทั้งๆที่จริงๆเราบอกว่าควร แล้วเสน่ห์อีกเหมือนกัน คนที่มาจาก discipline ต่างกัน คนที่เป็นหมอเขามองมุมมุมหนึ่ง คนที่เป็นนักบัญชีเขามุมหนึ่ง คนที่เป็นนักกฎหมายเขามุมหนึ่ง คนที่เป็นวิศวกรเขามุมหนึ่ง พอคุณฟังได้ดี คุณเข้าใจคนได้ง่าย อันนี้ทักษะที่เป็น soft skill ที่สำคัญมากนะ คุณไปเรียนที่อื่นผมว่าหาตรงนี้ได้ลำบากนะ เชื่อไหม คุณฟังดีขึ้น คุณจะถามดีขึ้น คำถามที่คุณโยนเข้าไปในวงสนทนา คำถามที่คุณยกมือแล้วถามให้เพื่อนๆ หรืออาจารย์ช่วยอภิปรายเพิ่มเนี่ย จะเป็นคำถามที่คมมาก เป็นคำถามที่ทำให้คนฉุกคิด แล้วสิ่งที่คุณจะได้มานะ คือคุณจะไม่ใช่คนที่รีบตัดสินคนอื่น เฮ้ยไอ้นี่โง่มาก คุณจะไม่ ถ้าคุณใช้ คือพูดแบบนี้บางคนแบบไม่เห็นจริงเลย บางคนเรียน MBA ก็เป็นชนชอบตัดสินคนอื่น อันนั้นแปลว่าเขาไม่ได้ benefit ข้อนี้ไป แต่ข้อนี้มันเป็น benefit ที่หลายคนมองข้าม คุณจะเริ่มรู้ถึงความแตกต่างคุณเรียน MBA เจอความแตกต่างแน่ๆ มันไม่มีใครคิดเหมือนคุณหรอก ผมตอนผมเรียนก็เจอฮะ พี่คนนึงก็คิดแบบนี้ แต่เราจะเริ่มรู้ถ้าเราเป็นรู้จักฟังนะ ไม่ใช่แบบจะเอาทะเลาะจะเอาชนะอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดเป็นแบบนั้นน่ะมันก็คงไม่ค่อยได้อะไรไปมาก แต่เราจะเริ่มรู้ว่าอ๋อ ถ้าพี่คนนี้เขาต้องคิดแบบนี้ เพราะ background ก็เป็นแบบนี้ เราจะเริ่มตัดสินคนน้อยลง แล้วสุดท้ายนะ ผมว่านะ MBA เนี่ย มันคือโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์หนึ่งนะ ที่จะทำให้คุณค้นหาคำตอบว่าคุณอยากได้สิ่งนี้มากน้อยแค่ไหน คือผมไม่ได้บอกทุกคนต้องได้ MBA นะครับ แต่มันจะเหมือนเป็นบทเรียนชีวิตบอกให้คุณรู้ว่า ถ้าคุณอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งอะไอ้เรื่องสิ่งอื่นๆ เช่น ไม่มีเวลางานหนักเกินไปที่จอดรถหายาก มันจะเป็นเหตุผลที่คุณสามารถจัดการมันได้ทั้งหมด ถ้าคุณอยากได้มันคุณจะทำจนได้ แล้วมันจะเป็นความภูมิใจในชีวิตคุณหนึ่งในความภูมิใจแล้วกัน คุณอาจจะมีหลายเรื่องที่ภูมิใจ แต่ว่าหนึ่งในความภูมิใจคือเหมือนคนวิ่งมาราธอนจบอะผมพูดแบบนี้ผมไม่ได้บอกว่าจะต้องมาเป็น MBA ธรรมศาสตร์เท่านั้นนะครับ แต่ผมก็เชียร์ว่าคนที่เรียน MBA หรืออยากเรียน MBA ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามเนี่ย ลองคิดในมุมพวกนี้บ้างนะครับ พวกนี้มันสอนคุณนะครับ สรุปเร็วๆนะ ข้อแรกนะทำให้คุณเห็นศักยภาพที่คุณซ่อนอยู่ เพราะคุณมีทั้งงาน คุณมีทั้งเรียน อันที่2เนี่ยทำให้คุณมีทั้ง Book Smart แล้วก็ Street Smart คือรู้ทฤษฎีรู้ปฏิบัติ อันที่ 3ทำให้คุณรู้ว่าจริงๆปัญหาองค์กรไม่ใช่เป็นแค่เรื่องคนนะ มันเป็นเรื่องของระบบด้วย อันที่ 4ทำให้คุณ humble นะ คุณจะเจอคนเก่งหลากหลาย แล้วก็มีความเก่งที่แตกต่างกัน เราไม่ได้เก่งกว่าทุกคนในทุกเรื่อง อันที่ 5ทำให้คุณรู้จัก balance ชีวิตได้นะ ชีวิตที่ดีไม่จำเป็นต้องรีบเร่ง คุณรู้จักการบริหารจัดการงานเรียนครอบครัวสุขภาพ อันที่ 6ทำให้คุณรู้จักฟังครับ ฟังเพื่อเข้าใจไม่ใช่ฟังเพื่อโต้แย้ง เราจะเป็นคนที่ตัดสินคนได้น้อยลง เพราะว่าคุณจะเข้าใจคนมากขึ้น และอันที่ 7 นะ มันเหมือนเป็น life project อันหนึ่งที่คุณจะภูมิใจ ถ้าคุณผ่านมันมาได้ ก็หวังว่า episode นี้จะเป็นอีกหนึ่ง episode นะที่ทำให้คุณได้คิดถึงการเรียน คราวนี้ MBA ธรรมศาสตร์ประชาสัมพันธ์ตบท้ายเปิดรับสมัครอยู่นะครับ แต่คุณต้องมี 1. ประสบการณ์ทำงานหลังปริญญาตรี 3 ปี 2. มีคะแนนสอบภาษาอังกฤษ TU GET TOEFL IELTS ตรง TU GET TOEFL IELTS เราไม่ได้เอามาใช้คัดเลือก แต่คุณต้องมียื่นนะครับ แล้วก็ 3 มีคะแนนสอบ Smart 2 ปีที่แล้วเราตัดที่ 400 แต่ปีนี้ก็อาจจะมีแนวโน้มมันสูงขึ้นทุกปีนะครับ ก็เซซะว่า 450 Smart 2 เนี่ย ถ้าใครฟังผมตอนนี้นะ ไปสมัครยังทันนะครับ เพราะว่าปิดรับสมัครของเดือนนี้จะสอบปลายเดือนเนี่ย ปิดรับสมัครถ้าผมจำไม่ผิดวันที่ 17 มกรานะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังสมัครทันอยู่นะครับ ยังไม่ปิดรับสมัครแต่ว่า ต้นเดือน กุมภาถ้าสมัครภายในต้นเดือนกุมภาผมจะเลือกคนที่คะแนนสูงๆ Smart 2 สูงๆเนี่ยเข้ามาสอบสัมภาษณ์ที่ผ่านเกณฑ์นะเข้ามาสอบสัมภาษณ์แล้วก็จะรับบางส่วนก่อนนะครับ แล้วก็เรายังเปิดรับสมัครไปจนถึงต้นเดือนพฤษภานะครับ อยากรู้รายละเอียดเข้าไปในเพจ MBA ธรรมศาสตร์นะครับ MBA ตรงตัวแล้วก็ THAMMASAT นะครับ หรือเราอาจจะไม่ได้เรียนฟังอยู่ แต่คิดว่าคนนั้นน่าจะสนใจฝากแชร์ ข้อความนี้หรือแชร์เพจไปให้ผู้ที่สนใจด้วยก็ได้เผื่อบางทีเราไปเปลี่ยนชีวิตคนอื่นได้เนี่ยนะครับ เพราะว่าอ๋อเนี่ยแชร์มาเพื่อเราเลยได้เรียน แล้วเพื่อนก็จะกลับมาขอบคุณว่าขอบคุณนะวันนั้นที่แชร์เรื่องนี้มาให้อะไรเงี้ยนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.